พบยาเสพติดภายในบ้านพักของนายสิทธิชัยสุขปาง และพบสมุดบัญชีธนาคารกรุงศรีเลขสี่ตัวท้ายเก้าแปดเจ็ดหนึ่งอะค่ะ ซึ่งจดภายใต้ชื่อคุณชุติมาชาตรีดิฉันขอสอบถามนิดนึงนะคะ ก่อนหน้านี้คุณเคยเปิดสมุดบัญชีธนาคารกรุงศรีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะแล้วบัตรประชาชนของคุณเนี่ยเคยหายหรือเคยให้ใครยืมไหมแม้กระทั่งเอกสารของคุณนะคะ
เหมือนเหมือนในข่าวเลยเนาะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะค่ะดิฉันจะชี้แจงแบบนี้นะ การที่เราต้องติดต่อคุณก่อนเนี่ยเพราะในที่เกิดเหตุพบสมุดบัญชีนะคะ ซึ่งเปิดเป็นชื่อของคุณเนาะทางเราเนี่ยค่ะจึงอยากขอความร่วมมือให้คุณเดินทางไปชี้แจงและไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่นะคะ ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือกระทรวงยุติธรรมเนี่ยค่ะ จะอยู่ตรงถนนแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่นะคะ แต่เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณอยู่ต่างจังหวัดเนาะ
พี่ชื่ออะไรนะคะ
ค่ะดิฉันร้อยตำรวจตรีหญิงชนัญญาพิกุลนีอ่าเดี๋ยวรบกวนคุณจดรายละเอียดด้วยนะ
เหมือนในข่าวเลยเนาะ ค่ะ
ดิฉันจะได้ไม่แจ้งหลายรอบเนาะ
ค่ะ
ค่ะอ่ะชื่อดิฉันนะคะร้อยตำรวจตรีหญิงชนัญญาพิกุลนีเป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานจากสน.ประเวศค่ะ
สนประเวศ
ค่ะ
จดยังคะ
ค่ะ
หมายเลขคดีนะคะจอจานจุดห้าสามเก้าทับสองห้าหกสี่
ค่ะ
จดยังคะ
ค่ะ
ค่ะไม่ทราบว่าขำอะไรคะ
ไม่มีค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะ
ได้ยินไหมคะเนี่ย
ได้ยินค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปลงบันทึกประจำวันไว้ค่ะ
อ่าค่ะเดี๋ยวรบกวนคุณนะจดรายละเอียดไปด้วยนะคุณจะไปลงบันทึกประจำวันหรือคุณจะไปติดต่อด้วยตัวคุณเองนะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้ที่เกิดเหตุเนี่ยคือเขาพบสมุดบัญชีซึ่งเป็นชื่อของคุณเนาะทางเราก็ไม่รู้นะคะว่ามันอ่าคุณเปิดให้กับเขาจริงไหมอะค่ะ คุณก็ต้องเดินทางไปด้วยตัวคุณเอง
เขาเป็นไผ
จักจะเขาเป็นไผ
ถามเบิ่งว่าที่เกิดเหตุ
อ่าเมื่อกี้ที่ฉันแจ้งคุณไม่ได้ฟังเหรอคะไม่ได้ฟังเหรอคะ
ฟังอยู่ค่ะ
เห็นนั่งขำหรือว่าไม่ได้ฟังพอดิฉันจะได้แจ้งรอบเดียวอะค่ะ
นี่ก็ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ญาติที่เป็นตำรวจติดต่อไปนะคะ
อ่าค่ะคือคุณจะให้ญาติหรือให้ใครติดต่อเนี่ยคือก็ต้องติดต่อเข้าไปด้วยตัวคุณเองนะแต่จดรายละเอียดให้ครบอะค่ะติดต่อเข้าไปด้วยตัวคุณเองเพราะทางเราอะมีแค่หน้าที่มาแจ้งเนาะเราไม่ได้ให้คุณอะเอ่อติดต่อมาที่ดิฉันหรือให้อะไรยังไงคือดิฉันเนี่ยให้คุณติดต่อไปที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือกระทรวงยุติธรรม
ค่ะ ค่ะ
แต่รบกวนให้คุณเนี่ยจดรายละเอียดอะค่ะเพื่อที่จะได้ติดต่อเข้าไปว่าคดีนี้มันเกี่ยวข้องกับคุณอย่างไร
คดีพิเศษด้วยไปกระทรวงยุติธรรมกันเนี่ย
เพราะที่ทางเราต้องติดต่อไปหาคุณเนี่ยคือสมุดบัญชีนะมันเป็นชื่อของคุณซึ่งนายสิทธิชัยเนี่ยเขาเอาไปเปิดทำการฟอกเงินคุณก็ต้องติดต่อไปด้วยตัวคุณเอง ค่ะเดี๋ยวรบกวนจดรายละเอียด
มีเลขบัตรมีเลขบัตร
ฮัลโหล
นะ
มีเลขบัตรของนายสิทธิชัยไหมคะ
ครับท่าน
ขอขอขอที่อยู่ด้วยค่ะ
อ่าเลขบัตรนายสิทธิชัยเนี่ยคือค่ะดิฉันเป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานนะ
ครับผมไอ
ถ้าคุณอยากได้เลขบัตร
ไอไอ
คุณอยากได้อ่ารายละเอียดอะไรที่มากกว่านี้
พอดี ไอ
คุณต้องคุยกับเจ้าหน้าที่
เขาให้ทำเขา
ค่ะ
ที่ดูแลคดีนี้
ให้ทำใบเสร็จไหมล่ะท่าน
ค่ะ
เพราะดิฉันเป็นแค่เจ้าหน้าที่ประสานงาน
มี มี
ดิฉันไม่ใช่เจ้าของคดี
สามชิ้น ใช่ไหมครับแต่เขาให้ทำเรียกครับ
พร้อมจดและแจ้งด้วยนะ
พี่ไม่ได้ทำงานเหรอคะหรืออะไรคะนี่
อะไรคะ
ไม่ได้เอาออกหมายถึงว่าเรียกรายการนะว่าไอ้สายสายส่งน้ำก็
ตอนนี้ไม่สะดวกคุยนะคะ ค่ะ
ค่ะไม่สะดวกคุยก็แจ้งค่ะว่าไม่สะดวกคุยแล้ว
คือหนึ่งรายการนี่ทำ
ค่ะ
ก็เข้าไปติดต่อด้วยตัวคุณเองนะ
ทำหนึ่งหนึ่งชุดแล้วก็
ค่ะ
ประแจก็ทำหนึ่งหนึ่งชุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงอุบลนิวให้นะคะ
แล้วก็
ขอบคุณค่ะ อ้าวอีซี่
ใช่ใช่ครับ
ว่างไปแล้ว
ตรงนี้ว่าเขาทำเขาทำอนุวัตเบิกมาสาม